สวัสดีค่ะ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 นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันนะคะถึงเรื่องโรคโรคหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เท่าไหร่ แต่พอเราเป็นแล้วมันจะรู้สึกทรมานเป็นที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่นะคะเจ็บปวดพอสมควรกับคนที่เป็นนะคะ เพราะว่าที่บ้านออนแม่ก็เป็นนะตอนนั้น แต่วันนี้ออนมีเคสตัวอย่างนะคะ จากพี่หยาดนะพี่หยาดคะวันนั้นตอนที่เป็นเริมหรือว่างูสวัสด์พี่หยาดมีอาการเป็นอย่างไรคะ
มีอาการเจ็บ
เจ็บมากใช่ไหมคะ
มือมากเลย
เป็นตรงส่วนไหนคะ โอ้ทั้งหน้าเลยเหรอคะของคุณแม่
หน้า
เป็นจมูกเลย
เป็นแบบนี้เออเป็นเป็นเป็นหน้าเป็นจมูกแล้วแล้วตรงตาอะไรเงี้ยมีเกี่ยวเนื่องไหมคะตรงตาเป็นโรคอะไรคะ
ไม่เป็น
มันเจ็บนะคะมัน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 ขึ้นแบบทั้งหน้าเลย
เจ็บมาก
เป็นหน้า
ใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะเป็นอยู่กี่วันพี่
เป็นแล้วกินยาหลังจากนั้นเป็นที่เป็นเพลงประมาณสามห้าวัน
ค่ะ อ๋อเป็น
เดือน
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนเลยนะครึ่งเดือนเลยค่ะพี่อยาก
ไม่ไปหาหมอด้วยโอ้โหเทพมาก
อ่าพี่อยาก กินอะไรคะตอนนั้น
ตอนนั้นกินหยงเหิงกับ
ดื่มหยงเหิงตัวนี้เลย
คอดาแคน
อ๋อดื่มหยงเหิงตัวนี้เลยนะคะแล้วก็
ตัวนี้เลยตัวนี้กินประจำ
ประจำปกติกินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้ว
แล้ววันนั้นก็เลยเพิ่มเติมตัวนี้ก็ไปก็เรียกว่าคอลลาแคนใช่ไหมโอเค
ตัวนี้
ในเรื่องหยงเหิงเนี่ยเราจะพอเข้าใจนะเพราะอยู่ในปกติเนาะคอลลาแคนนะคะพี่โจมันเกี่ยวอะไรกับไอ้งูสวัสด์เนี่ยค่ะพี่
ครับ อ่าอย่างนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงก่อนว่านะครับก่อนที่จะคุยเรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่างูสวัสด์เนี่ยเป็นโรคที่ทรมานนะเพราะว่าจะเป็นเม็ดและงูสวัสด์เนี่ยเขาจะขึ้นตามเส้นประสาทเพราะฉะนั้นเวลามันขึ้นตามเส้นประสาทคุณหลับตานึกสิอะไรที่มันขึ้นตามเส้นประสาท
อืม อ๋อ อืม
นะครับจริงๆมันมีมันมีลางบอกเหตุอยู่แล้ว
ใช่
มันจะมีอาการแป๊บๆเหมือนไฟฟ้าช็อต
แป๊บแป๊บ
อืม
เอองูสวัสด์นะครับที่จะเป็นได้
อืม
คนก็ลุก
คือร่างกายคนหัวลุกอ่านใช่
หัวลุกด้วยโอ
อื้ม
จริงเพราะว่าร่างกายจะต้องอ่อนแอช่วงนั้นเม็ดเลือดขาวออกมาไม่สมบูรณ์
อืม
นั่นแหละครับคือช่วงที่เชื้อโรคหรือไวรัสจะเข้ามาจู่โจมร่างกายเราได้ง่ายพอมันเริ่มแป๊บๆเนี่ยตามเส้นประสาทให้รู้รู้เลยว่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคเริมหรืองูสวัสด์สูงที่ได้ปกติแล้วที่ผมเคยเห็นคนที่เป็นงูสวัสด์เขาจะเป็นตามเส้นประสาทตามน่อง ตามท้องหรือบาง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 ที่โชคร้ายหน่อยก็คอ
อ๋อ
นี่เล่นหน้าเลยพี่
เล่นหน้าเลย
เป็นหน้าเลย
เป็นกองลุกเลย
เข้าหน้าเลย
โอ้
อันตรายนะไม่ใช่เรื่องเล่นนะพี่ผมบอกก่อน
ใช่ค่ะ เส้นประสาทตรงนี้เนาะ
อืม
คือก่อนที่ผมจะคุยเรื่องสมุนไพรเนี่ยตอนนั้นทำไมพี่คิดยังไงพี่ถึงไม่ไปหาหมอหรือว่าพี่มั่นใจกับตัว product หรือยังไงอยากทราบตรงนี้ก่อน
มั่นใจมั่นใจตัว
ความมั่นใจนะครับ
ยาที่
โอเคอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้การรักษามันจะมีได้หลายรูปแบบถ้าเป็นรักษาทางเคมีเนี่ยก็ถ้าไปร้านขายยาเขาจะให้พวกอะไซโคเวียฆ่าเชื้อแล้วก็ทรามาดอลยาแก้ปวดอย่างแรงนะครับหรือจะมาเป็นเรื่องของสมุนไพรทางเลือกก็ได้แต่โชคดีมากเลยนะพี่ไม่ไปเล่นที่เป็นเรื่องของไสยเวทอะจะเรียกว่าอะไรไม่รู้อะที่ว่าเคี้ยวๆว่าแล้วพ่นอะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
บอกได้บอกได้ ใช่ค่ะ
ไม่สะอาดเนาะทีนี้อย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวสมุนไพรนะครับก็คือยาที่ธรรมชาติสร้างขึ้น นะครับคุณสมบัติทางเภสัชวิทยานะครับของสมุนไพรเนี่ยของคอลลาแคนเนี่ยเขาจะมีพลูคาวพลูคาวสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับพลูคาวก็มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อไวรัสทำลายเชื้อไวรัส
อือฮึ อ๋อ ไอ้โรคเริมนี่ก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสอ๋อ
อ่ะเชื้อไวรัสนะครับจริงๆนอกจากที่ทำลายเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยตัวพลูคาวเนี่ยเขาทำลายเชื้อรา เชื้อกากเกลื้อนนะนะเชื้อลดอักเสบนะ
ทีนี้ก็สบาย
เชื้อแบคทีเรียขับปัสสาวะ แต่ผมจะบอกก่อนว่านี่ผมแต่ความรู้สึกของผมนะเวลาป่วยเนี่ยถ้าไม่ไหวจริงไปหาหมอ นะครับแต่เรามีสิทธิ์จะเลือกที่จะรักษากับหมอและยังใช้สมุนไพรในการดูแลตัวเองได้
รักษาแบบองค์รวม
เรามีสิทธิ์เรารักษาองค์รวมเรามีสิทธิ์จะเลือกใช้สมุนไพรที่จะไว้ดูแลตัวเองได้แต่ถ้าเกิดมีอาการป่วยมาป่วยมากเพราะเคสของพี่เป็นเคสรุนแรงมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปหาหมอได้ตอนนั้นก็ไปแต่ว่าวันนี้พี่กินจนหายได้ก็ถือว่าต้องเอาไปเป็น case study นะครับแต่ผมก็ยังยืนยันว่าถ้าป่วยก็ต้องไปหาหมอนะครับเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวสมุนไพรและพี่ต้องเชื่อมือของคุณหมอด้วย
เชื่อมั่น
ค่ะ ดูแลสองทางดีกว่าเออดูแลสองทางดีกว่า
ผมจะไม่สนับสนุนนะ ไม่สนับสนุนว่าเฮ้ยต้องห้ามรักษาหมอไม่ได้ไม่ได้ทุกอย่างมันต้ององค์รวมแต่วันนี้สมุนไพรตรงนี้ที่พี่กินเข้าไปพี่กินถูก ถูกเขาเรียกว่าถูกกับโรค
โลกค่ะ
ผมไม่รู้ว่าพี่ได้ข้อมูลมาจากไหนแต่ถือว่าพี่กินถูกกับโรคพอดีนะครับตัวของพลูคาวเนี่ยพอมันช่วยเรื่องของการติดเชื้อเอ้ยทำลายเชื้อไวรัสได้ งูสวัสด์คือเชื้อ
ค่ะไวรัส
ไวรัส แล้วอีกร้อยมิลลิกรัมคือก็มันคือเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนในเชิงรักษาเนี่ยเขาเอาไว้บำบัดคนป่วยมะเร็งแต่เบต้ากลูแคนนะครับนอกจากที่ว่าใช้เรื่องยับยั้งเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยนะครับยังช่วยกระตุ้นประสิทธิภาพในการทำงานของเม็ดเลือดขาวเพราะเม็ดเลือดขาวของเรานะถ้าแข็งแรงงูสวัสด์ก็ทำอะไรที่ไม่ได้
เบต้า
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่กินพลูคาวเข้าไปพี่ก็ได้ทั้งเรื่องของพลูคาวทำลายไวรัสและเบต้ากลูแคนกระตุ้นเม็ดเลือดขาวออกมาช่วยอีกแรงหนึ่งบวกกับพอพี่ไปกินสมุนไพรโหย่งเหิงเข้าไปอีกเพราะว่าเนื่องจากสมุนไพรโหย่งเหิงนะครับก็มีสมุนไพรมากกว่าสามสิบชนิดแต่ละชนิดเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวของเขาแต่โหย่งเหิงมันดูแลทั้งระบบในร่างกายของเราทั้งสิบเอ็ดระบบในร่างกายมนุษย์แล้วก็สมุนไพรเข้มข้นมากแล้วสมุนไพรหลายๆตัวนะครับที่ออกฤทธิ์กระตุ้นเม็ดเลือดขาวพอเม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นออกมามากขึ้นนะครับ มันก็ช่วยต่อต้านไวรัสช่วยเพิ่มภูมิต้านทานแล้วไอ้มันมีเซลล์ในเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอ็น เค เซลล์ เอ็น เค เซลล์ในเม็ดเลือดขาวตัวที่สี่ลิมโฟไซต์เนี่ยนอกจากมันปราบมะเร็งแล้วนะ เอ็น เค เซลล์ยังทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสด้วยและงูสวัสด์มันเป็นเชื้อไวรัส เอ็น เค เซลล์ก็จะออกทำลายได้ดีขึ้นการที่พี่กินหยงเหิงคู่กับคอราแคนเท่ากับว่าพี่กินถูกจุดเลย เพราะว่าอย่าลืมว่างูสวัสด์ของที่พี่เป็นที่เล่นหน้านะมันเล่นหน้าตามมีสิทธิ์บอดนะพี่ แล้วพี่ก็หายกับมันมาได้